รัตน์จันทิมา ที่ได้นำเสนอนะคะ สรุปผลการดำเนินการของโครงการอำเภอนำร่องเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะค่ะในโอกาสต่อไปนะคะก็จะได้ขอกราบเรียนเชิญ ท่านรองศาสตราจารย์วรวรรณโรจนไพบูลย์และท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์โตวิทยสกุลนะคะท่านที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้ให้คำแนะนำและข้อเสนอแนะแก่อำเภอแม่ใจในลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะท่านผู้นำท่านปลัดจังหวัดนะคะท่านนายอำเภอนะคะตลอดจนภาคีเครือข่ายทุกท่านพี่น้องทุกคนนะคะก็วันนี้ก็ลงมานะคะติดตาม ติดตามการทำงานจริงๆเป็นการเยี่ยมหนุนกำลังใจเพราะว่า ท่านนายอำเภอพีรัตน์นะคะเป็นเป็นเรียกว่าถ้าเทียบเนาะเป็นผู้นำท้องถิ่นที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเห็นได้ชัดแม้ภาพข่าวอาจจะไม่เท่าอำเภออื่นนะแต่อาจารย์หนาก็ได้มีโอกาสนะคะก็ดูเนื้องานดูการทำงานสิ่งที่ทำให้เราต้องลงมาช่วยท่านคือเห็นสิ่งที่ท่านนะคะหลังจากอบรมเรียนรู้แล้วท่านสร้างทีมเครือข่ายขยายผลก็คือพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ทุกคนตรงนี้นะคะตรงนี้คือพลังสำคัญของประเทศอาจารย์หนามองว่าอำเภอแม่ใจคือต้นแบบของการพัฒนานะคะที่น้อมนำหลักการพัฒนาตามหลักบวรและที่สำคัญเป็นการพัฒนาด้วย แนวคิดของหลักเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชาที่เป็นก้าวที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนและเป็นแบบอย่างให้อำเภออื่นๆในประเทศนะคะทีนี้อันนี้ไม่ใช่แค่ความเห็นที่สวยงามนะคะอาจารย์เข้าไปดูเนื้อในของการทำงานอาจารย์หนาเนี่ยจะมีทีมสนับสนุนท่านปลัดและมีและท่านปลัดเนี่ยให้ความสำคัญแม้กระทั่งหลักสูตรแม่ใจศึกษานะคะท่านนายอำเภอส่งให้เราอาจารย์หนายังไม่ตอบท่านนะเพราะว่าภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยอาจารย์หนากำลังอาจารย์โก้และท่านปลัดดูร่วมกันท่านยังมีความเห็นแต่อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปให้ค่อยกลับมาว่าถ้าเราใช้ชื่อนี้มันไม่ทันสมัยเด็กรุ่นใหม่เขายอมรับไหมหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะรวบรวมส่งกลับมาให้นะคะ แต่ทีนี้ในการทำงานที่เรามาหนุนเคลื่อนเนี่ย อำเภอนี้มีข้อแตกต่างจากที่อื่นนะคะเราคงไม่ได้บอกว่าที่ไหนที่ดีแต่เห็นที่นี่คือความพร้อมของใจ ใจของคนแม่ใจที่อย่างบอกว่ามี passion นะคะเพราะไม่งั้นการขับเคลื่อนเครือข่ายขยายผลมาไม่ได้กับจำนวนคนที่มีที่มากนะคะที่มากในเวลาจำกัดและที่สำคัญเนี่ยบริบทของที่ตั้งของอำเภอแม่ใจทำงานไม่ง่ายนะคะพื้นที่เนี้ยทำงานไม่ง่ายและเป็นพื้นที่ ที่พร้อมจะพัฒนาด้วยองค์ความรู้ที่พระเจ้าอยู่หัวของเราให้มาจริงๆนะคะคือการบริหารจัดการน้ำนะคะอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้มีทุกพื้นที่ที่จะสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ดีๆถ้าไม่ได้ความรักความสามัคคีของคนในชุมชนทีนี้ประเด็นของการขับเคลื่อนงานทั้งห้าด้านนะคะที่ท่านนายอำเภอกล่าวมาเนี่ยทุกอย่างมันถูกร้อยเรียงนะคะอย่างที่มีที่มาที่ไปและที่สำคัญไม่ทอดทิ้งภูมิปัญญาไม่ทอดทิ้งการพัฒนาเยาวชนนะคะจุดนี้จะทำให้แม่ใจเกิดความยั่งยืนนะคะทีนี้ในการทำงานเนี่ย ถามว่าทำไมเราต้องมานะ ตอนนี้การทำงานของท่านปลัดกระทรวงสุทธิพงษ์จุนเจริญนะคะท่านให้ความสำคัญท่านบอกว่า เวลา เวลาของข้าราชการหรือผู้บริหารเนี่ยนะคะท่านก็อยู่นะอยู่ในพื้นที่แต่ไม่นานท่านก็ต้องไปเติบโตที่อื่นคนที่อยู่กับแม่ใจหรือคนที่อยู่ในชุมชนคือคนที่แกนนำหลักจริงๆที่จะร่วมกันพัฒนาแต่ข้าราชการเนี่ยเราช่วยกันสนับสนุนงานได้นะคะอันนี้เป็นกำลังสำคัญทีนี้ในกระบวนการทำงานตอนนี้ ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงทำงานแบบบูรณาการอาจารย์หนากับอาจารย์โก้อาจจะเป็นเป็นที่ปรึกษาที่มาจากภาครัฐเอ่อราชการที่เป็นมหาวิทยาลัยนะคะแต่ว่าเราทำงานกับท่านมามานานตั้งแต่ท่านเป็นผู้ว่าทีนี้ในการทำงานในการขับเคลื่อนงานเนี่ยหัวใจสำคัญคือการพัฒนาอย่างมีทิศทางเป็นระบบและเชื่อมั่นในสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านวางรากฐานพระราชทานไว้การทำงานของแม่ใจเนี่ยนะคะอาจารย์เชื่อว่าเมื่อได้รับความเห็นจากทุกภาคีเกิดจากการมีส่วนร่วมเนี่ยคือแก่นของการขับเคลื่อนที่สำคัญวันนี้ในการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะมีงบประมาณหรือไม่มีงบประมาณผู้นำของท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่างครอบคลุมหมดแล้วนะคะ การทำงานของท่านปลัดกระทรวงสิทธิพงศ์ที่ให้ให้อาจารย์ทั้งสองเนี่ย ช่วยนะคะช่วยเดินเดินทางลงมาที่พื้นที่เนี่ย เพราะอะไรเราจะได้ข้อสรุปนะคะข้อสรุปที่ไปถอดบทเรียนข้อสรุปที่นำไปสู่การประชุมผู้บริหารเรามีการประชุมผู้บริหารทุกสองอาทิตย์ซึ่งผู้บริหารในที่นี้คือผู้บริหารระดับสูงก็คือได้แก่อธิบดีทุกกรมนะคะรองปลัดกระทรวงทุกท่านนะคะหัวหน้าผู้ตรวจราชการคือทุกท่านนะคะพร้อมที่จะทลายนะคะกำแพงและในการขับเคลื่อนงานเนี่ยมหาดไทยเนี่ยดูแลทุกกระทรวงนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอนี่ท่านพูดเสมอว่าเป็นเสมือนนายกรัฐมนตรีประจำอำเภอฉะนั้นอะไรที่เป็นประเด็นที่ทำตรงนี้ไม่ได้เราก็พร้อมที่จะช่วยกันและ ทำข้างบนให้ให้ประสานทั้งล่างและบนลงมาช่วยกันนะคะ ทีนี้ในประเด็นของการทำงานอีกจุดหนึ่งที่มาถึงวันนี้นะคะ ที่ลงมาพื้นที่นี้แม้เวลาจำกัดก็คือ การพัฒนาพื้นที่นะคะ หนองเล็งทราย และเรื่องอื่นๆที่นายอำเภอจะให้อาจารย์ได้รับใช้ วันนี้อาจารย์มารับใช้นะ ท่านนายอำเภอ ท่านปลัดจังหวัด แล้วก็พี่น้องทุกคนนะคะ ถ้าจะนับเป็นศิษย์ก็ต้องบอกว่าเป็นลูกศิษย์ที่นำความภาคภูมิใจมาให้อาจารย์ทั้งสองค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ทำไมจบไวจัง ก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ ก็สวัสดีท่านปลัดจังหวัดนะท่านนายอำเภอแล้วก็พี่น้อง ชาวแม่ใจเนาะ จริงๆ ผมมีคำขวัญทำงานผมอยู่อย่างหนึ่งเนาะ ผมเนี่ยจะนึกอยู่เสมอเลยเพราะว่างานเรามันยากงานเรามันใหญ่ หรือว่าเราทำงานแก้ปัญหาทั้งประเทศมันใหญ่บางทีเราเหนื่อยเนี่ยเราจะมีบทสวดที่ใช้คำว่ามโนปุพังเข้ามาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา ใจเป็นประธานใจเป็นใหญ่เนาะทุกอย่างมันสำเร็จได้ด้วยใจ ขออนุญาตใช้ภาษาต่อหน้าพระเนาะแต่ว่าเป็นคำที่ใช้อยู่จริง นะใช้อยู่จริง อำเภอเราเนี่ยเป็นอำเภอมโนเลยนะ อำเภอแม่ใจเลยนะ เป็นแม่ของใจเลยอะ เนาะแล้วก็เป็นอำเภอที่มีผลงานแบบได้ใจมาก ย้ำนะครับได้ใจมากท่านนายอำเภอรายงานให้ตลอด คือ ไม่ใช่แฟนก็ทำแทนกันไปแล้วเนี่ยเข้าใจไหม ส่งให้ดูทุกเช้าฮะ ทำอะไรแต่ละวันส่งให้ดูทุกเช้าผมเนี่ยผมมีไลน์อยู่ประมาณโอ้โหเป็นหมื่นไลน์ไม่ได้อ่าน นึกออกไหมแต่ของนายอำเภอเนี่ยจะเด้งมาทุกวัน ผมอ่านมั่งไม่อ่านมั่งถ้าเข้าไปอ่านผมก็จะเข้าไปตอบเพราะมันเยอะมากเลยมันมาทั้งประเทศเนาะแต่ให้เห็นว่าท่านไม่สนหรอกอ่านไม่อ่านแต่ท่านจะส่งให้ดูพอเราไปอ่านเราก็จะดูไงคือบางคนเนี่ยพอพอเราไม่ค่อยอ่านเนี่ยเขาก็จะท้อเขาจะไม่ส่งให้อ่านเลย ใช่ไหมเขาก็จะค่อยหายไป นะแต่ท่านนายอำเภอไม่ใช่ท่านนายอำเภอที่จะทำอะไรก็ถามมาแล้วถ้าเราเห็นปุ๊บเราอ๋อตรงนี้น่าจะปรับอย่างนี้นะเรารีบคือผมเนี่ยพออ่านเจอปัญหาคิดว่าอันนี้ต้องปรับปรุงปุ๊บผมจะไม่ใช้วิธีพิมพ์ตอบส่วนใหญ่ผมจะโทรหาจริงไหมใช้วิธีโทรหาเลยเพราะเป็นคนที่สายตาดูโทรศัพท์ไม่ค่อยไหวไง ก็โทรคุยเลยว่าอันนี้ทำนี้นะอันนี้ทำอย่างนี้อันนี้ทำอย่างนี้แบบเนี้ยให้ใช้วิธีอย่างนี้แล้วท่านก็ไปแก้จริงๆท่านก็ไปทำจริงๆเนาะนี่คือ นี่คือโชคดีครับของพี่น้องอำเภอแม่ใจนะผมพูดตรงๆนะที่มีนายอำเภอคือพวกพวกท่านอาจจะไม่รู้ไงแต่นายอำเภอเขาใส่ใจขนาดเนี้ย ใส่ใจมาก นะในเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ครับอาจารย์เรื่องนี้ครับอาจารย์อะไรแบบนี้ จนกระทั่งในวันที่จะลงมาเนี่ยตอนแรกท่านก็จะแบบว่าเหมือนกับจะให้ให้มาดู เหมือนว่ามาพักผ่อนคือพักผ่อนคือผมก็บอกไม่ใช่ถ้าจะลงมาทำงานถ้าอาจารย์จะลงไปเนี่ยขอไปทำงาน พาไปให้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดมันไม่ง่ายที่เราจะออกมานอกพื้นที่ คือหมายถึงมันไม่ง่ายที่จะออกมานอกพื้นที่หมายถึงมาพื้นที่นี้เพราะว่าเราไปทั่วประเทศใช่ไหมเนี่ยอย่างอาทิตย์ที่แล้วเราก็อยู่สุโขทัยสามสี่วันอยู่สุโขทัยอาทิตย์นี้มานี่อาทิตย์หน้าไปไหนวะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย คือไปชลบุรีไปอะไรแบบนี้คือมันเดินทางตลอดเนี่ยมันจะมีโอกาสน้อยมากที่แบบมันจะมาอย่างมางวดนี้เนี่ยท่านปลัดกระทรวงอ่ะตอนนั่งเครื่องลงมาด้วยกัน ท่านยังบอกเลยว่าท่านเสียดายมากว่าได้มาแม่ใจ ท่านบอกว่าถ้าจริงๆอ่ะระหว่างเชียงรายกับอย่าไปบอกคนเชียงรายนะ <laughs> จริงๆนะท่านพูดผมจริงๆนะว่าท่านอยากมาพะเยามากกว่า เพราะพะเยาเหมือนเป็นจังหวัดที่ถูกลืม ท่านใช้คำนี้นะ เชียงรายเนี่ยใครๆเขาก็ไป แต่พะเยาเนี่ยเหมือนเป็นจังหวัดที่ถูกลืม อ่า ท่านบอกว่าเลยนั้นอาจารย์ไปดูก่อน แล้วก็ดูให้ดีแล้วเดี๋ยวผมจะต้องลงมาให้ได้นี่คือสิ่งที่ท่านบอกนี่คือคำพูดปลัดกระทรวงพูดผมบนรถเลยนะผมจำได้ดีเลยอ่าเพราะท่านใช้คำว่าเหมือนเป็นจังหวัดที่ถูกลืม ผมมาพะเยาทีไรเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะแค่ขับรถผ่านจริงนะเพราะเราจะไปเที่ยวเชียงรายแล้วเราก็ขับรถผ่านพะเยา อย่างเก่งก็แวะกินข้าวริมกวาน ใช่ไหมแม่ใจนี่เป็นแค่ทางผ่าน ไม่เคย ไม่เคยเลยไม่เคยรู้จักด้วยซ้ำตอนนั้นนี่เป็นคนสุโขทัยแต่ว่าผมตอนพ่อหลวงผมต้องมายืนอิงหลังอยู่ที่นี่ใช่ไหม <laughs> น้ำอิงน้ำอิงมาจากสามกษัตริย์นี่เราลูกพ่อขุนเนี่ยเราเป็นลูกพ่อขุนรามคำแหงเนาะเออแปลว่าพ่อขุนรามคำแหงเคยไปอิงที่นี่แล้วสงสัยจะต้องกลับมาชดเชยมาช่วยงานที่นี่แหละ นะแล้วก็ไปโตที่เชียงใหม่เกิดสุโขทัยไปโตเชียงใหม่มาอยู่เชียงรายสี่ปี เนี่ยก็เกี่ยวกับพญามังรายนะ พ่อขุนมังรายแล้วสุดท้ายก็ต้องมาช่วยพ่อขุนผาเมือง <laughs> สามกษัตริย์พอดีเลย เนาะสามกษัตริย์พอดี ก็ ผมดูงานแล้วล่ะทั้งห้ากิจกรรมท่านส่งมาตลอด นะครับท่านส่งมาตลอดซึ่งมันเห็นพลังของคือนายอำเภอทำไม่ได้หรอก งานเยอะขนาดนี้ถ้าชาวบ้านไม่เห็นด้วย ชาวบ้านไม่ให้ความร่วมมือเนาะจริงๆต้องปรบมือให้กับพวกชาวบ้านอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ปรบมือให้กับนายอำเภอต้องปรบมือให้กับชาวบ้านนะฮะเพราะชาวบ้านเนี่ยสำคัญมากเลยพี่น้องนี่แหละสำคัญมากเลยถ้าไม่มีพี่น้องงานนี้ไม่สำเร็จ แต่ที่เนี่ย จะบอกให้นะเพราะตอนนี้เขากำลัง จะประกาศอำเภอนำร่องอันดับหนึ่งสุดยอดของประเทศอยู่ที่นี่ ที่นี่อยู่ในนั่นนะอยู่ใน list นะฮะอยู่ใน list ที่แบบว่ามีแนวโน้มนะ อยู่ในระดับ rank ต้นๆนะที่อาจจะได้อันดับหนึ่งของประเทศมาเพิ่ม โล่ตรงนี้อีก เนาะก็ขอให้เราทำยังไงให้มันสืบสืบสืบได้แล้วก็ต่อเนื่องด้วย เพราะว่าต้นแบบที่เราทำไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไม่ใช่ปีที่แล้วสิเราเพิ่งทำไปเมื่อ กลางปีนี้เองนะเริ่มเนี่ย แต่ว่าเดือนธันวาที่จะถึงเนี่ยกรมการปกครองจะ kick off อำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขทำแบบนี้แหละ และที่นี่ก็ทำอีกรอบหนึ่งแต่ว่าคราวนี้จะเปลี่ยนกลุ่มใหม่แล้วนะคือก็คือก็คือต้องหาคนที่ไม่เคยไปไปอบรมหรือใครอยากจะพัฒนาเพิ่มไปไปอบรมต่อ ปีนี้เขาจะทำแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอ จะไม่ใช่เจ็ดสิบหกอำเภอละ จะเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอ นะครับอำเภอที่ทำไปแล้วก็เริ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทางกระทรวงก็ให้เขียนแผนแล้วก็เตรียมตั้งงบประมาณเตรียมอะไรลงหนุนเต็มที่เพราะว่าจากบทเรียนที่ผ่านมาในเจ็ดสิบหกอำเภอแรกเราแล้วเราคัดเลือกเหลือสิบแปดอำเภอ เนี่ยแล้วเราเห็นว่าสิบแปดอำเภอที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยทำงานดีมาก นะค่อนข้างดีแบบ แม่ใจเนี่ยผมพูดตรงนะหนึ่งในห้าติดแรงกิ้งอยู่หนึ่งในห้า นะเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาความดีไว้ เนาะแล้วเราได้เปรียบตรงหลายๆอย่างอยู่เราเป็นอำเภอที่ขนาดกำลังดีไม่ใหญ่เกินไป นะเรามีโอ้โห ผมดูจากที่ เนื้องานที่นำเสนอเนี่ยดูจากรายละเอียดของแม่ใจศึกษาเนี่ยนั่งอ่านเนี่ย มันมันมีดีอยู่ในตัวเยอะมาก เราจะทำยังไงให้ในปีแรกเนี่ยเราเพิ่งเริ่มเนี่ยเราเพิ่งว่าเรากำลังจะทำให้เราอยู่รอดได้เนี่ย จะทำยังไงที่เราจะต้องวางขั้นต่อไปว่าให้มันเกิดความพอเพียงล่ะ ทั้งอำเภอล่ะ และจะทำยังไงต่อไปให้มันไปตอบเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือให้มันเกิดความยั่งยืนของโลกให้ได้ล่ะ นี่คือ step ที่เราจะต้องคิดต่อเพราะสุดท้ายเนี่ยผลประโยชน์ที่เหลือว่าจะกลับมาคือกลับมาจากกลับมาหาพวกเราเอง นะฮะและการพัฒนาเนี่ยต้องไม่ทิ้งวัดนะ การพัฒนาอย่าทิ้งวัดนะครับเศรษฐกิจกับจิตใจมันต้องแก้ไขไปด้วยกันเนาะ คำสอนหลวงปู่หลวงตาจันทร์เนาะหลวงปู่จันทร์เนาะที่วัดเจดีย์หลวงจำได้ตอนนั้นท่านเทศน์ให้ฟัง เศรษฐกิจกับจิตใจมันต้องแก้ไขไปด้วยกัน อย่ามองแต่เศรษฐกิจเนาะเพราะเมื่อกี้ไปอีกอำเภอนึงท่านเขาจะเป็นเศรษฐกิจเศรษฐกิจเนี่ยเราก็บอกว่าที่เนี่ยโอ้เรามีพระเรามีหลักบวรเรามีอะไรนำเคลื่อนเศรษฐกิจกับจิตใจต้องแก้ไขไปพร้อมๆกัน นะแล้วการพัฒนาอย่าทิ้งวัดอันนี้สำคัญมากเลยซึ่งผมมั่นใจว่าบ้านเราเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ยไม่ทิ้งวัดอยู่แล้ว วัดช่วยเหลือโยมโยมก็ช่วยเหลือวัดอยู่แล้วใช่ไหมครับอันนี้คือประเด็นในการขับเคลื่อนที่สำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีพลัง จุดอ่อนของแม่ใจคือ การสื่อสาร นะการสื่อสารที่มันมีพลังเนี่ยนี่คือจุดอ่อนที่ยังเห็นอยู่แล้วก็การทำข้อมูลงานทั้งหมดซึ่งผมก็แนะนำนายอำเภอไปหลายครั้งแล้วนี่ว่าฟ้องลูกบ้านเลยนายอำเภอไม่ทำให้ผมสักทีนึง ข้อมูลการทำงานที่มันอยู่ในภาพของแผนที่ดาวเทียม มันจะทำให้ชาวบ้านรู้ได้ว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรอะไรอย่างไรอันนี้ฝากนายอำเภอเนาะอันนี้ฝากต่อสาธารณะนะทุกทีฝากทางโทรศัพท์ถ้านายอำเภอยังไม่ทำตามงานให้ผมหน่อยนะครับ ได้ไหม ตามแผนผมทีนึงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพวกเราจะได้รู้ว่าเราทำอะไรกันไป แล้วมันอยู่ที่ไหน แล้วพอเวลา ส่วนกลางจะเข้ามาหนุนเนี่ยส่วนกลางเขาจะช่วยวางแผนได้ ว่าตรงนี้ทำฝายไปนะพันกว่าฝายพันหนึ่งร้อยฝายอยู่ตรงนี้พันหนึ่งร้อยฝายที่แบบเก็บน้ำได้ครั้งละฝนตกครั้งหนึ่งหลากๆมาเก็บได้ห้าหมื่นลูกบาศก์เมตรมันอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ เพราะข้อมูลเหล่านี้แหละคือข้อมูลที่เราจะใช้รายงานองค์การสหประชาชาติเพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาไปลงนาม ความร่วมมือเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลก ใช่ไหมแล้วงานแบบนี้ถ้าจะให้ฝรั่งหรือให้ต่างชาติเขาเข้ามาดูงานแม่ใจต้องไม่ได้รางวัลแค่ในประเทศไทยอะผมมองว่าแม่ใจจะรางวัลต้องเอารางวัลจาก ยู เอ็น ให้ได้ นะให้มันเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนจริงแล้วมันจะทำให้ลูกหลานของเรานี่แหละที่แบบเฮ้ยอำเภอเล็กๆอย่างเรา คนระดับโลกก็ยังมองวิธีการฟื้นฟูโลกเลยเพราะสุดท้ายลูกหลานเล็กๆของเราจะต้องอยู่ในโลกที่วิกฤตขึ้นจริงนะเพราะโลกมันร้อนขึ้นอะไรขึ้นทุกอย่างเนี่ย เราจะทำยังไงให้ลูกหลานของเราเนี่ยมันมีความพร้อมที่จะไปเจอโลกในอนาคตนี่คือเรื่องใหญ่ ทางด้านจิตใจทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสภาพแวดล้อม ด้านจิตใจสำคัญสุดนะ จะสร้างเด็กยังไงให้ พร้อม เนาะให้มีความพร้อมกับโลกที่มันเปลี่ยนไปไวขนาดนี้ซึ่งยังไงไม่แคล้วกับต้องใช้หลักศาสนามาช่วยอยู่แล้ว นะครับนี่คือเรื่องสำคัญเนาะและนั่นแหละครับคือความยั่งยืนของอำเภอแม่ใจนะแล้วเราจะไม่ใช่เป็นแค่ทางผ่านเชื่อผม เราจะไม่ใช่เป็นแค่ทางผ่าน เพราะ ผมเคยขับรถผ่านอยู่ตลอดผมยังรู้เลยโอ้โหผมพลาดไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรดีๆเยอะมากเลยแต่จะทำยังไงให้มันไม่เป็นแค่ทางผ่านแต่ไม่ใช่เป็นแค่จุดแวะพักเพื่อให้คนเอาของมาเอาเศษเงินมาให้หรือมาอึมาฉี่มาเที่ยวไม่ใช่ เราต้องเป็นจุดแวะพักที่เป็นแหล่งให้ความรู้เขาในการฟื้นฟูโลกอันนี้ก็มันจะสร้างความมั่นใจความภูมิใจให้คนอำเภอแม่ใจได้ เห็นด้วยกับผมไหม เห็นด้วยไหมเนาะผมมองดูอย่างนั้นจริงๆนะ โดยเฉพาะแม่ใจศึกษาเรื่องที่ทำมาเนี่ยเนื้อหาดีมาก ดีจริงๆครับเสียอย่างเดียวมันไม่มันไม่ดึงดูดใจเด็ก ท่านนายอำเภออาจจะต้องไปหาคนที่วาดการ์ตูนเก่งๆทำเป็นอินโฟกราฟิกทำเป็นอะไรแบบนี้แล้วสรุปมาเป็นการ์ตูนง่ายๆนะทำเป็นคลิปทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กรุ่นใหม่ ถ้าเกิดเอานี้ไปสอนเด็กนะ เชื่อผม เนาะมันต้องใช้แบบ นะมันต้องให้มันทันสมัยอะ ใช่ไหมแม่ใจศึกษาเป็น TikTok อยู่ใน TikTok ได้ไหมครับ ได้นะ สื่อสารผ่าน TikTok สื่อสารผ่าน YouTube สื่อสารผ่านอะไรมันได้หมดเลยนะ ให้เด็กๆทำเองนั่นแหละ เนาะลองตั้งไว้นี่ดูก็ได้แล้วถ้าเกิดสนใจจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะได้ให้ส่วนกลางลงมาช่วยกันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะเขียนโครงการขอไปทางปลัดกระทรวงขอความอนุเคราะห์จากพระจอมเกล้าลาดกระบังยกทีมสร้างถ่ายทำภาพยนตร์หรือว่าทีมมาสอนอบรมทำคลิปหนังให้ให้โดยให้นักเรียนในโรงเรียนแม่ใจทำคลิปเกี่ยวกับตัวเองในเรื่องของแม่ใจ ไปสัมภาษณ์พ่ออุ้ยแม่อุ้ยสัมภาษณ์หลวงพ่อสัมภาษณ์อะไรเรื่องของประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยแล้วทำเป็นอะไรให้มันสนุก นะใช้หลัก play บวก learn ก็คือเพลินนั่นเอง play ก็คือเล่น learn ก็คือเรียนนะ play บวก learn คือเพลินพอเด็กดูแล้วมันเพลินไงแล้วมันจะเกิดการเรียนรู้ฮะอย่างนี้ฮะแต่ถ้าไปเรียนหนังสืออย่างนี้นะหลับเชื่อผมผมอ่านไปได้สิบหน้าผมยังอย่างนี้เลย เนาะคือเนื้อหามันน่าสนใจแต่มันไม่ดึงดูดไงแล้วเราต้องเข้าใจนะคนสมัยนี้ห้าบรรทัดก็อ่านไม่ครบใช่ไหมอ่าเราจะมีวิธีสื่อสารยังไงนะครับสื่อสารเป็นซีรีส์เนาะเรายังดูละครยังติดซีรีส์เลยถ้าเราทำมันเป็นซีรีส์ดีๆมันจะดีนะฮะซึ่ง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 ตอนนี้ทั้งเจ็ดสิบหกอำเภอที่เข้ารอบมาเนี่ยมีอำเภอนี้อำเภอเดียวนะครับ ที่ทำเรื่องประวัติศาสตร์ของตัวเอง มีอำเภอท่านอำเภอเดียว แล้วเป็นนโยบายท่านปลัดกระทรวงอยู่ด้วยนะว่าให้เอาประวัติศาสตร์ศึกษาประวัติศาสตร์เพราะว่าบรรพบุรุษของเราสร้างบ้านแปลงเมืองมาเนี่ยโอ้โหกว่าจะมาเป็นอำเภอแม่ใจได้ไม่ไม่ไม่ง่ายนะ ใช่ไหมเราต้องสู้รบเราต้องอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะนะฮะของผมเนี่ยเป็นคนสุโขทัยเพราะฉะนั้นผมจะรู้ประวัติศาสตร์สุโขทัย ผมจะถนัดว่าทำไมเมืองเก่าสุโขทัยอยู่บนที่ดอนเพราะฉะนั้นเมืองเก่าสุโขทัยจะมีวิธีบริหารจัดการน้ำสำหรับบนที่ดอนแต่ในขณะเดียวกันเมืองเก่าศรีสัชนาลัยอยู่ริมแม่น้ำยม เขาจะมีวิธีการบริหารจัดการน้ำอยู่ในที่ลุ่ม มันจะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปประยุกต์จากสิ่งที่บรรพบุรุษเราสร้างไว้มันดีมากอยู่แล้วเนี่ยแล้วเขาอยู่มาก่อนที่จะมีวิทยาศาสตร์มีการพัฒนาตามแบบฝรั่งเข้ามา เขาอยู่ได้ยังไงก็เป็นพันปีจริงนะเออวิทยาศาสตร์การพัฒนาของประเทศไทยที่เข้ามาจริงๆเพิ่งเข้ามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ นี่เองนะที่เอาความรู้ฝรั่งเข้ามา สองพันห้าร้อยสี่ เองก็เพิ่งห้าสิบเก้าปีหก ห้าสิบหก สิบเอ็ดปีใช่ไหมใช่ไหม สองพันห้าร้อยสี่ หกห้า ก็ประมาณหกสิบเอ็ดปีใช่ไหมหกสิบเอ็ดปีเองเพิ่งหกสิบเอ็ดปีเอง เนาะแต่ว่ามันสร้างการเปลี่ยนแปลงประเทศเราไปขนาดนี้ละ คนแม่ใจอยู่มาก่อนนั้นอีกตั้งเยอะทำไมอยู่มีความสุขได้ล่ะทำไมสร้างวัดสวยงามอย่างนี้ได้เต็มไปหมดล่ะ จริงไหม พอเข้าใจนะฮะเพราะนั้นเราเนี่ย มันมันมันเรามีเรามีของที่ดีอยู่แล้วครับอย่าไปตามฝรั่งมากอย่าไปตามอย่าไปตามต่างชาติอย่าไปตามโลกมากเพราะของดีของเรานี่แหละเชื่อผมต่อไปโลกจะหันกลับมาหาเราเพราะตอนนี้ทุกทันโลกไปอย่างนั้นจริงๆนะครับของผมตรงนี้มีแค่นี้ครับท่านนายอำเภอขอบคุณครับ
ครับก็อย่างที่ท่านอาจารย์ทั้งสองท่านว่านะครับนายอำเภอทำไม่ได้นะครับคนเดียวและทำไม่ได้จริงๆนะครับที่ผ่านมาต้องขอบคุณเดี๋ยวผมจะขอภาคีทุกภาคีเครือข่ายเป็นตัวแทนแต่ละด้านนะครับคุยแนวสรุปแล้วก็จะน้อมนำในสิ่งที่อาจารย์ได้แนะนำนะครับแล้วเมื่อกี้ที่ฝายชะลอน้ำที่ทางท่านอาจารย์บอกว่าแม่ใจยังไม่